สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show MyWorld กับการรีวิว ซอฟต์มาสค์ไรเดอร์นี่ครับ ก็ไปสอยได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็นำมารีวิวนะครับ คือตัวนี้นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนี่ครับ ติดเอ่อ bubble แล้วก็เทปกาวอย่างแน่นหนามากนี่ครับ ตัวนี้เป็นซอฟต์มาสค์ไรเดอร์อ่า มาสค์ไรเดอร์คิบะนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่รูปร่างดีไซน์นะ ดูเท่มากนี่ครับ อ่าโอ้ดูป๊อปแปะป๊อปแปะนะครับอ่ะคือบอกตามตรงนะ ซีรีส์เรื่องเนี้ย คือตัวละครนะครับ มีความแบบว่าเท่มากนะครับ แต่พระเอกก็หน้าตาดีแต่ว่าคือคือคิบะมันดูโหดมากเลย เวลาร่างแบบว่าเป็นร่างไรเดอร์ฮะแต่พระเอกดูหน้าตาแบบว่า คือดูหน้าตาแบบใส่ซื่อมากอะนะครับ แต่พอเป็นครูเออเป็นเอ่อคิบะกับโหดมากนะครับนะและนั่นก็คือในเรื่องคร่าวๆนะครับ มาดูรายละเอียดกัน คืออันนี้อ่าดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะ ผมว่าอันนี้มองเพลินๆ สวยงามนะ จริงๆ ตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างสภาพดีเลย ไม่ค่อยเห็นตำหนิเลยนะครับเออแต่เท่นะ เท่ แต่ว่าตรงนี้มันมันเป็นสีหรือเปล่าหรือว่ามันถลอกเลยนะ ผมขอดูชัดๆ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ถลอกนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำอยู่แล้ว เอาละลองหมุนกันดูดีกว่านะครับ แขน หมุนได้แต่ฝืดๆนิดนึง โอเค หมุนได้ ส่วนเอวหมุนได้นะฮะ แต่ตัวนี้สวยนะ ดูช่วงนี้ดูผอมมากเลยอะนะครับ ตรงทำไมมันดูผอมจังวะ อ๋อ มันผอมเพราะว่าดูเข็มขัดใช่ไหม มันดูแบบเนี้ย จริงๆ เอวมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะแต่พอเราเห็นอย่างเงี้ยเหมือนเอวเล็กมาก อ๋อ มันมันสมส่วนอยู่นะครับ ก็ดูเผินๆเหมือนเอวเล็กนะครับ จริงๆจริงๆสมส่วนอยู่ โอเค ครับ ดีไซน์สวยงามนะฮะ มองผ่านกล้องยังไม่เห็นรอยตำหนินะครับ ก็นี่น่าจะเป็น อ่าเอามีถลอกตรงนี้นิดนึง นิดเดียวจริงๆนี่ครับ ก็ตัวนี้เหมือนจะเป็นสินค้ามือสองที่สภาพดีสุดแล้วมั้งที่ได้มา นี่ฮะ ก็สวยงามนะนี่ครับสำหรับ มาสค์ไรเดอร์คิบะตัวนี้นี่ครับ สวยสุดแล้วมั้ง ถ้าจะโมก็คงไม่ต้องโมอะไรมากมายนะครับสำหรับตัวนี้ นะก็ได้มาเก็บเป็นคอลเลกชันอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับสำหรับ มาสค์ไรเดอร์คิบะ นะครับจริงๆยังเหลืออีกหลายตัวเลยที่ผมยังหาไม่ได้ไม่ได้ครอบครองไม่ได้ นะครับ บางอย่างมือหนึ่งก็แทบจะไม่มีอ่ะนะครับมือสองก็หายาก นะครับ เป็นตัวโปรดผมด้วยก็คือโอดิน นะฮะ ตามหามาอยู่หลายเดือนแล้วแต่ยังไม่เจอเลย คือเวลาคนอัปโหลดอะแบบว่าร้านค้าลงขายปุ๊บอะเกลี้ยงทุกทีเลยไปเจอทีไรก็ ของหมดทุกครั้งเลยก็เลยไม่ได้ได้ครอบครองสักที นี่ฮะ ก็พูดนอกเรื่องไปนะฮะ ก็นี่เป็นคลิปของ คิบะนะครับก็ สวยสุดละตัวนี้ นะครับรองจากดับเบิล เพราะดับเบิลเราซื้อมือหนึ่งไงนะครับราคาสองร้อยกว่าบาท นะครับ แต่ปัจจุบันก็ เขาหักนะครับไม่รู้หักได้ไงด้วยนะไม่ได้ตกไม่ได้ตกทำตกอะไรแต่เขาหัก นะครับแล้วเขาก็หายไปข้างหนึ่ง นะครับคงต้องโมกันยาวเลย นะครับก็เล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆนะครับเพื่อให้คลิปมันไม่สั้นจนเกินไปนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม